ลูกพีชเป็นอีกหนึ่งผลผลิตที่สร้างชื่อให้กับมูลนิธิโครงการหลวง โดยสถานีเกษตรหลวงอ่างขางได้ดำเนินการวิจัย เพื่อสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สืบสานรักษาต่อยอดด้วยพระราชปณิธานอันสูงยิ่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เพื่อทรงให้โครงการหลวงได้ส่งต่ออาชีพให้กับราษฎรโดยรอบโครงการ และเป็นศูนย์การเรียนรู้ไม้ผลที่มีคุณภาพสำหรับคนไทยอย่างมั่นคง ติดตามเรื่องราวพระมหากรุณาธิคุณ ตามรอยเส้นทางพัฒนาที่ยั่งยืน จากผลสำเร็จของโครงการหลวง ในพื้นที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ตำบลแม่งอน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นสถานีวิจัยแห่งแรกของโครงการหลวง จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ตามแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ว่า ให้เขาช่วยตัวเอง เปลี่ยนพื้นที่จากไร่ฝิ่นมาเป็นแปลงเกษตรเมืองหนาว ที่สร้างรายได้ดีกว่าเก่าก่อน จึงนับเป็นจุดกำเนิดโครงการหลวงและการส่งงานพัฒนาชีวิตราษฎรชาวไทยภูเขา เพื่อยุติการปลูกฝิ่น พลิกฟื้นผืนดินให้กลายเป็นถิ่นปลูกพืชแปลกใหม่นานาพันธุ์ ไม้ผลเขตหนาวที่คนไทยอาจไม่เคยคิดมาก่อนว่า จะสามารถเติบโตได้กลายเป็นผลผลิตเลี้ยงชีวิตไทยอย่างยั่งยืน ดำเนินงานภายใต้หลักการพระราชทานในการพัฒนาทางเลือกบนพื้นที่สูงแบบโครงการหลวง จนเกิดผลสำเร็จเชิงประจักษ์ และได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ และองค์การสหประชาชาติ ก่อให้เกิดความร่วมมือในทุกมิติ และก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงตั้งพระราชฤทัยดำเนินพระราชกรณียกิจ มีพระราชประสงค์ให้สืบสานรักษาต่อยอดโครงการหลวงอย่างต่อเนื่อง เพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างยั่งยืน พร้อมพระราชทานพระบรมราโชบาย พัฒนาต่อยอดงานวิจัย คิดค้นและผลักดันผลผลิตใหม่ๆ ให้เกิดความมั่นคงทางด้านอาหาร และการทำเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สามารถขจัดการปลูกฝิ่นและพืชเสพติดให้หมดไป ปัจจุบันสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวง เป็นสถานีที่ดำเนินงานวิจัยหลักของโครงการวิจัยต่างๆ จากผลสำเร็จของงานวิจัยและพัฒนาไม้ผลเขตหนาว มูลนิธิโครงการหลวงได้จัดทำแปลงวิจัยและพัฒนาพีช ได้มีการนำองค์ความรู้ไปส่งเสริมสู่เกษตรกรในพื้นที่ของสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ทำให้กลุ่มเกษตรกรบนพื้นที่สูงเหล่านี้ได้รับการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จึงถือได้ว่าสถานีเกษตรหลวงอ่างขางดำเนินงานพัฒนาบนพื้นที่สูงครบทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ภายใต้หลักการเป็นศูนย์การเรียนรู้งานเกษตรบนพื้นที่สูง
โดยแปลงที่เราเห็นด้านหลังนี้นะคะ จะเป็นแปลงที่เป็นงานทดสอบของพืชเมืองหนาว โดยเฉพาะพีชนะคะ พีชเป็นพืชแรกนะคะ ที่นำมาส่งเสริมให้แก่เกษตรกรที่อยู่บนพื้นที่สูง สถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะคะ เดิมนะคะ เมื่อก่อนที่นี่เป็นไร่เลื่อนลอยนะคะ แล้วก็มีการปลูกฝิ่นนะคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ได้เสด็จประพาสนะคะ มายังพื้นที่นี้นะคะ แล้วก็ได้ให้เริ่มในการดำเนินการทดสอบพืชเมืองหนาวนะคะ โดยเฉพาะพีชนะคะ เดิมพีชนะคะ มีพีชต้นต่อนะคะ ที่ชาวบ้านเขาปลูกเพื่อขายกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามูลค่าไม่ได้มาก ทีนี้เขาก็เลยให้อาจารย์อาสานะคะ โดยเฉพาะอาจารย์จากม.เกษตรศาสตร์นะคะ เข้ามา ในการดำเนินงานวิจัยนะคะ และก็นำพันธุ์พืชมาทดสอบที่นี่ค่ะ
ลูกพีชหรือลูกท้อจึงเป็นพืชทางเลือกชนิดหนึ่งที่ไม่เพียงปลูกสร้างรายได้ทดแทนฝิ่น ต้นพีชยังช่วยปกคลุมพื้นดินปกป้องการพังทลายของหน้าดินบนพื้นที่สูงได้เป็นอย่างดี พีชเป็นไม้ผลที่ส่งเสริมปลูกบนพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพัน เมตรขึ้นไป เป็นไม้ผลยืนต้นขนาดเล็ก ผลพีชเป็นแบบผลเดี่ยว มีขนปกคลุมอยู่ทั่วไปบริเวณผิวซึ่งเป็นลักษณะประจำพันธุ์ พันเจด อัมพันธ์อ่างขางสอง อัมพันธ์อ่างขางสี่ ออริแกน และทรอปิดิกบิวตี้ พีชจะติดดอกในช่วงเดือนธันวาคม ถึงมกราคม และเก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงเดือนเมษายน ถึงมิถุนายนของทุกปี
ตัวนี้นะคะจะเป็นพันธุ์ใหม่ของเรานะคะ เพื่อเราเพิ่งทำการขึ้นทะเบียนพันธุ์ไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
ชื่อพันธุ์อะไรนะคะ
พันธุ์ Royal Ice ค่ะความจริงเรามีอีกซีรีส์นึงนะคะ
เดี๋ยวจุดเด่น เน่
ชื่อว่าพันธุ์ Royal Snow นะคะ
จุดเด่นของพันธุ์นี้ล่ะคะ
จุดเด่นของพันธุ์ Royal Snow นี่จะออกก่อนนะคะ ออกก่อนพันธุ์ Royal Ice ค่ะ Royal Ice แล้วก็ออกทีหลังกว่า
รสชาติเขาเป็นยังไงคะ
รสชาติจะมีรสชาติที่หวานหอมค่ะ แล้วก็มีความฉ่ำน้ำเนื้อกรอบค่ะ
ค่ะ สถานีเกษตรหลวงอ่างขางนอกจากจะเป็นศูนย์เรียนรู้การเกษตรบนพื้นที่สูงที่สำคัญแล้ว ยังเป็นต้นแบบของชุมชนคาร์บอนต่ำและการสร้างชุมชนเข้มแข็ง มีระบบการปลูกภายใต้ระบบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ผสมผสานกับพืชท้องถิ่น ภายใต้ร่มเงาของไม้ยืนต้นตามธรรมชาติ รวมทั้งยังได้เผยแพร่องค์ความรู้ การพัฒนาทางเลือกบนพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน แบบโครงการหลวงให้เกิดประโยชน์แก่ปวงประชาชาวไทยและชาวโลกอย่างยั่งยืน สมดังคำกล่าวที่ว่า ช่วยชาวเขา ช่วยชาวเรา และช่วยชาวโลกได้อย่างแท้จริง ถึงวันนี้นะคะ มูลนิธิโครงการหลวงโดยสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ยังคงมุ่งมั่นกับงานวิจัยเพื่อคัดเลือกสายพันธุ์ของไม้ผลชนิดต่างๆ เพื่อให้คนไทยได้มีโอกาสได้บริโภคผลผลิต ที่มีคุณภาพดีอร่อยภายใต้ชื่อมูลนิธิโครงการหลวง สืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการรักษาโครงการของแผ่นดิน นั่นคือมูลนิธิโครงการหลวงอยู่คู่ประเทศไทยสืบต่อไป สวัสดีค่ะ